อันนี้คือต้นพลับพลา ใครเคยได้ยินแต่ชื่อ นี่ต้นมัน มีในป่าแถวอีสานมันก็จะพอมีอยู่ป่าทาม คนรุ่นใหม่อาจจะไม่ค่อยรู้จัก นี่ต้นใหญ่เขา เป็นไม้เนื้อแข็งโป๊กเลยเหมาะ เอาไปทำสมัยก่อนเขาล้อมรั้ว ที่นาที่สวนไม้พลับพลานี่ มันจะทนมากเลย ไอ้ลูกมันกลมๆบางคนก็ว่าลูกมันกินได้นะ ถ้าลูกดิบมันเอาไปทำลูกหนังกระติกก็ได้เอาไปทำ เขาเอาไม้ไผ่มาเป็นรูแล้วเอาไม้เสียบข้างในน่ะเอาลูกพลับพลายัดใส่แล้วก็ยิงออกไป ดังโป๊ะ คนอีสานสมัยก่อนก็ชอบเล่น ลูกสุกมันเขาว่ากินได้นะแต่ไม่เคยกิน ลูกแดงๆดำๆ นี่คือไม้พลับพลาเคยได้ยินไหมไอ้ชื่อตำบลบางตำบล ชื่อพลับพลาหรือพลับพลาชัยหมายถึงต้นตัวนี้แหละมันเกิดอยู่ริมน้ำ พลับพลาชัย ทุ่งพลับพลาอะไรอย่างนี้เกี่ยวกับพลับพลาพลับพลาหมายถึงไม้ชนิดนี้แหละ ก็เหมือนกับหาดใหญ่แหละก็หมายถึงต้นหาดใหญ่ๆมันหมายถึง ทะเลที่มีชายหาดใหญ่ๆชายหาดกว้างๆก็หมายถึง ต้นหาดใหญ่ๆอย่างนี้เป็นต้น นี่ก็เหมือนกันพลับพลาทุ่งพลับพลา ก็หมายถึงต้นพลับพลานี่แหละ